สนับสนุนโดย รถยนต์ Mazda 2 ใหม่
กลับมาซีกันต่อนะครับกับรายการภารกิจ SEED SAAD กับ Candy Mafia กับชื่อตอนว่า
Seed Soldier และสาวๆ Candy Mafia นะคะ จะทำให้ครูฝึกเนี่ย ต้องกุมขมับกันมากขนาดไหนเฟิร์นว่าไปติดตามกันต่อเลยค่ะ
จัดไป
พูดถึงเรื่องส่วนตัวกันบ้างดีกว่า มีคนหนึ่งที่เขาเรียกว่าอะไรเป็นฉายาเจ้าแม่กินแปลกที่สุด
จริงๆจริงๆพวกเราก็แบบไม่อยากจะบอกเลย
ไม่มีนะเลย
ไม่อยากจะบอก
มันมีคนพูดคำว่าไม่มีนะอยู่คนเดียวเอง
ไม่อยากจะบอกเลยนะ
ยังไงกินแปลกที่สุดก็คือยังไงทำไมชอบกิน
แบมแบมชอบกินไข่ ไข่ไม่แปลกนะ
ใช่สิ
ไข่ดิบ
ไข่ดิบคือไข่ลวกหรือเปล่าหรือว่า
ไม่ไข่ดิบเลยกินเลยแล้วแปลกกว่านั้นคือว่าต้องแบบมีแบบเปลือกไข่โรยลงไปด้วย แบมแบมเป็นคนกินเปลือกไข่ได้
ชอบกินเปลือกไข่กินกับอะไรอ่ะกินกับอะไรเหยาะซอสเหยาะ
มิวว่าเคยเห็นตอนนั้นแบมเหมือนบอกว่าอยากกินไข่อะไรอย่างนี้ ตัวเองก็แบบว่าตอกออกมาใช่ไหมพอตอกไข่ลงไปเสร็จแล้วเหลือเปลือกมิวเห็นแบมแบบหยิบขึ้นมาแล้วกบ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 เลยอ่ะน่ากลัว
เฮ้ยเราเริ่มอยู่ด้วยกันไม่ได้แล้วแหละ แบมเราเป็นไดโนเสาร์อะไร
ทำสมองฉันเบลอไปแทนรักข้ามไปรักเพื่อนลืมสิ่งเล่น
หลังจากที่ฝึกข้างนอกกันมาจนเหนื่อยกันพอสมควรแล้ว <laughs> ไอ้ที่เหนื่อยเนี่ยก็คือหมวดอเวจีนะครับ <laughs> เหนื่อยใจจริงๆ แล้วต่อไปก็เป็นการไปเรียนในห้องเรียนกันบ้าง <laughs> โอ้ยเห็นสาวๆ Candy Mafia เข้าไปเรียนแล้ว ผมก็อยากจะเข้าไปเรียนบ้างนะครับ ผมก็เคยเป็นรอดอมาก่อน <laughs> เฮ้ยรอดอรักเด็ก รักทุกคนเลย
ตามกฎระเบียบแล้วนะครับ เมื่อเข้ามาภายใต้อาคารเรียนแล้ว จะต้องทำอะไรครับ
ความเคารพ
ถอดหมวกนะครับถอดหมวกขณะนี้ก็มีอยู่สองท่านที่ไม่ยอมถอดหมวกเป็นใครก็ตัวครับ นะครับลุกขึ้นมาสองคนลุกขึ้นเลยครับ
ทำการเตือนแล้วค่ะ แต่ว่าเขาไม่เชื่อฟังค่ะ
อะไรเดี๋ยวทำโทษนะบัดนาวเอาไหนๆก็รับมา ด้วยเลยในกลุ่มเดียวกันเลย
ถอดหมวกแล้วค่ะ
ไม่เตือนเพื่อนอยู่ด้วยกัน ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นี่
แล้วทำไมไม่เตือนวะ
ว่าแล้วนะครับเดี๋ยวต่อไปเป็นท่าทีเด็ดท่าทำโทษทีเด็ดมือเท้าสะเอวเสร็จแล้วครูจะบอกว่าเอ้าซ้ายซ้ายซ้ายเอ้าขวาขวาขวา หน้าหน้าหน้า
ครูคะไอช่วงหน้าหน้าหน้าสุรชัยมันกระดกหน้าด้วยอ่ะ มันลุ้นตามว่าแบบหน้าเนี่ยเฮ้ยโดนหน้ากูเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
เอามาเดี๋ยวต่อไปครูจะสั่งไหนๆเรียบร้อยแล้วนะครับพร้อมเตรียม
เตรียม
ซ้าย ซ้าย
ซ้ายซ้าย
ขวาขวาขวา หน้าหน้าหน้า หลังหลังหลังเดี๋ยวของนี้นะครับพบกับคุณเดิม อดีตจ่านรกณปัจจุบันหมวดอเวจี
อันดับแรกเลยอาวุธนะจะแบ่งออกเป็น3ชนิดใหญ่ๆชนิดแรกก็คือเครื่องยิงลูกระเบิดขนาด60 มิลลิเมตรหรือหนังสือพิมพ์ ชอบเขียนกันนะว่าอะไรปืนคกปืนคก
ครูคะมันเรียกว่าปืนคกเอาไปตำส้มตำได้ปะ
ขำว่ะ เย้ รู้แล้วคนละกลุ่มกันละ โดนทำโทษไม่เกี่ยวกับกลุ่มนี้
ก็ครูบอกแล้วไงหนังสือพิมพ์ก็ไปเขียนผิดว่าเป็นปืนคกแต่มันไม่ใช่เขาเรียกเครื่องยิงลูกระเบิด
อ๋อเราไม่ได้ฟังแล้วทำไมถึงเรียกว่าปืนคกอ่ะ
ครูก็ไม่รู้ต้องไปถามนักข่าวนะปืนชนิดนี้นักศึกษาอาจจะเคยเห็นเพราะส่วนใหญ่แล้วในหนังสงคราม จะมีให้เห็นอยู่ตลอดก็คงไม่ต้องอธิบายกันมากเพราะมันเป็นอาวุธที่
ท่าทางเรื่องอาวุธสงครามอะไรเนี่ย สาวๆ Candy Mafia ของเราท่าทางจะไม่เข้าใจนะครับ ดูสินั่งฟังแบบงงๆ เฮ้ยพ่อหนุ่มคนนั้นงงตามอีกต่างหาก งงกันเข้าไป
ต่อไปชนิดที่เราจะเรียนในวันนี้อาวุธประจำกาย วันนี้นะครับจะทำการสอนในเรื่องการถอดประกอบ
หนักมาก
ให้นักศึกษาถอดชิ้นส่วนแรกก็คือพันท้ายปืนมันจะมีสลักโดโดออกมากดลงไปให้สลักจมลงไปใช้ อีกมือดึงสลักออก ดึงออกมาในลักษณะอย่างนี้พอเสร็จแล้วนักศึกษาดึงพันท้ายออกตรงๆชิ้นส่วนที่สองคือด้ามปืนกดสลักให้จมลงไปเสร็จแล้วพลิกปืนดึงออกตรงๆจะออกมาในลักษณะอย่างนี้ต่อไปขั้นตอนต่อไปจะเป็นส่วนเคลื่อนที่ใช้ส่วนที่นุ่มนวลที่สุดของร่างกายคือท้องนะดันไว้เสร็จแล้วใช้มือกระตุกให้มันหลุดนะเนี่ยเห็นไหมหลุดแล้ว กระตุกอย่างหูเนี่ยกระตุกปุ๊บหลุด กระตุกกระตุก ง้างก่อนเนี่ยง้างให้มันตรงเป็น90องศาก่อน
ง้างให้มันตรง
ก็มันยังไม่ตรง หลุดไม่บอกแล้ว ให้เอาท้องกันไว้
นี่อย่างนี้ต้องโดนทำโทษอีกนะเนี่ย
หนูไม่เกี่ยวเหมือนกันอ่ะ
ชิ้นส่วนสุดท้ายคือรองลำกล้องหรือปลอกรองมือดึงสลักออกง้างออกมานิดนึง แล้วดึงออกตรงๆนักศึกษาสงสัยไหมทำไมครูบอกมี6ชิ้นส่วนแต่ทำไมมันมี5
สงสัยค่ะ
ชิ้นส่วนแรกจะเป็นซองกระสุนซึ่งวันนี้ไม่ได้นำออกมาให้นักศึกษาถอด
ทำไมอะคะ
ก็เดี๋ยวนักศึกษาแอบเอาลูกกระสุนบรรจุเข้าไปแล้วยิงกัน ยิ่งหมั่นไส้เพื่อนอยู่ไม่ใช่เหรอ
ยิงแล้วตายเลยป่ะคะหรือว่า
ก็คงไปฟื้นโรงพยาบาล
มีคนรักคนเอาใจไม่ปล่อย
ได้เวลามาอัปเดตผลโหวต SEED ที่มาจากคนทั้งประเทศกันแล้วค่ะ
ไปดูกันเลยกับ 20 อันดับกับ Seed Chart Top 20 ครับ
ที่เวลากลับมาอัปเดตเพลงสุดซี้ดกันแล้ว ในสัปดาห์นี้จะมีเพลงอะไรซี้ดโดนใจกันบ้าง ไปเรียกน้ำย่อยกันกับอันดับที่ 20 ถึง 11 กันก่อนเลยครับ มา SEED กันต่อกับอันดับที่ 10 สัปดาห์นี้น้องใหม่มาแรงที่อยู่ๆก็พุ่งเข้ามาในอันดับ top 10 กับเพลง คนบนฟ้างานจาก Paradox อันดับที่ 9 กระโดดข้ามความร้อนแรงทะลักความ SEED ขึ้นมาอยู่ในอันดับ top 10 กับเพลง เสี่ยงไหม งานจากขนมจีนอันดับที่ 8 ถึงจะหล่นลงมาจากสัปดาห์ที่แล้วแต่ยังคงความร้อนแรงทะลักความ SEED ได้อยู่กับเพลง ขอได้ไหมผู้ชายของเธอ งานจากเกอรี่เบอรี่อันดับที่ 7 ขยับความแรงแซงความ SEED ขึ้นมากับเพลงข้างๆหัวใจ งานจากกันเดอะสตาร์ต่อด้วยอันดับที่ 6 ยังคงความ SEED อยู่ในอันดับ top 10 ได้อยู่กับเพลงคิดมาก งานจากสาวปามี่ อันดับที่ 5 ขยับความ SEED ขึ้นมา1อันดับกับเพลง ไม่ใช่มนุษย์ งานจากหนุ่มๆเสลออันดับที่ 4 ถึงจะหล่นจากสัปดาห์ที่แล้ว 1 อันดับแต่ยังคงความ SEED ได้อยู่กับเพลงคำถามอยู่ที่ฉันคำตอบอยู่ที่เธองานจากแพนเค้กมาถึงอันดับที่ 3 ที่พุ่งความแรงกระโดดข้ามความ SEED ขึ้นมาอยู่ในอันดับ top 10 กับเพลงขาดงานจาก Playground อันดับที่ 2 สัปดาห์นี้ โดนเบียดลงมาจากตำแหน่งแชมป์กับเพลง เธอที่ต่างงานจากบอนจารุลักษ์พบกันกับอันดับที่ 1 ที่ชาว SEED รอคอย ตำแหน่งแชมป์ความ SEED ในสัปดาห์นี้คือเพลง ไม่มีเธอไม่อยากหายใจ งานจาก Chaotic
ไม่มีเธอก็ไม่มีหัวใจ ไม่จำเป็นจะอยู่ใช้ชีวิตวันพรุ่งนี้ อยากจะให้มันจบจบแบบนี้คงลืมได้ลง
ต่อไป ครูจะให้ทำการถอดเองปกติทหารจะใช้เวลาประมาณไม่ถึง30 วินาที นักศึกษาวิทยาทหารจะใช้เวลาไม่เกิน3 นาที พวกเธอ บอกถอด วางชิ้นส่วนดูว่าใครจะนานที่สุดนะ
Let's go!
และการแข่งขันแยกชิ้นส่วนประกอบของปืนก็เริ่มขึ้นแล้ว ต่างฝ่ายก็ร่วมกันงัดแงะแกะเกาออกมา เฮ้ยจะเกาทำไมหรอกดูสิครับทำกันได้อย่างคล่องแคล่วจริงๆ ไม่เสียแรงที่ผู้หมวดอเวจีสอนมาเป็นอย่างดีเฮ้ยดูเหมือนสาวๆนี่จะชอบตอนแกะจริงๆนะครับ เพราะตอนแกะมันง่ายจริงๆ โอ้โหไม่ต้องคิดอะไรมากเลยทีเดียวและเป็นทีมของน้องนุ่น น้องมิว และน้องการที่เสร็จก่อนเฟิร์นไปแบบหวุดหวิด
เมื่อกี้จับเวลามาแล้วนักศึกษาใช้เวลาไปประมา 2 นาทีครึ่งเมื่อกี้เราวางจากขวาไปซ้ายการประกอบเราจะประกอบจากซ้ายไปขวาเริ่ม
หลังจากที่แข่งแยกชิ้นส่วนของปืนกันไปแล้ว คราวนี้ก็ต้องมาแข่งประกอบคืนกันบ้างท่าทางของทีมเฟอร์โนเนี่ยทำได้อย่างคล่องแคล่วจริง ๆ ครับ แต่อีกทีมเนี่ยเริ่มมีปัญหาชีวิตแล้วครับ รู้สึกว่ามันจะมีส่วนประกอบอะไรที่มันยึดไม่เข้ากันอยู่นะครับ จนต้องเดือดร้อนให้ผู้กองฝุ่นเข้ามาช่วยประกอบให้เลยทีเดียว แล้วผู้กองฝุ่นก็ช่วยประกอบให้ได้อย่างสำเร็จ โอ้โหแต่ว่าช้ากว่าทีมของน้องเฟิร์น แล้วทีมของเฟิร์นก็เสร็จไปก่อนนั่นเอง โอ้โห ประกอบได้ไหลลื่นจริงๆ
ก็สรุปว่าเราได้ผู้ที่ทำช้าที่สุดแล้ว ชุดนี้ออกมาหน้าห้อง
ครูค่ะแต่พวกเราถอดเสร็จก่อนนะคะไม่แฟร์อะมันล็อก
ใช่
มันล็อก
ใครเป็นคนทำให้ล็อก แล้วอยู่ชุดเธอหรือเปล่า มาออกมาท่าเดียวกับที่ครูสอน1 2 3
เอา
ซ้ายซ้ายซ้าย
ขวาขวาขวาไปเคลียร์เนี่ย ต่อไป ครูจะพาพวกเธอไปทำการทดสอบความแม่นยำจากการยิงปืนจริงและกระสุนจริงที่สนามยิงปืนเชิญ
เอาใส่เธอมันก็เลยเพลอรักเธอไป
เสร็จสิ้นกันไปเป็นที่เรียบร้อยครับ กับการเรียนรู้อาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆ ผมเห็นสาวๆแคนดี้มาเฟียถือปืนแล้ว ผมก็อยากจะบอกว่า อยากขอปืนอีกสักกระบอก เอาไปให้น้องๆ เพราะว่าเราจะได้มีกันและกัน <laughs> เก่าแต่ใช้ได้อยู่
บทเรียนของ Candy Mafia แต่ละอย่างนี่ทั้งโหดทั้งมันทั้งซีดจริง ๆ ค่ะ
ยังไม่หมดแค่นี้แน่นอนนะครับเดี๋ยวกลับมาซีดกันต่อในรายการภารกิจ SEED SAAD กับชื่อตอนที่ชื่อว่า SEED Soldier นักศึกษาครับการตะเบนที่ถูกต้องคือแบบนี้ครับ
หนุนหลัง ทีมนี้เป็นความภาคภูมิใจของ
กล้องช่วย
รายการมากครับ
เข้ามาใกล้ๆฮะ
ปึ๊บอยู่ไหน
Yo, yo, yo.